โอ้โห
โอ้
พี่น้องพี่น้องพี่น้องมามามาเบิ้ง
ผ่ายังวะ
กำลังเขากำลังเห็ดยังอยู่ เอาเอาเข้าไปเอาเข้าไป โอ้หามุมก่อน มาแจ้งพี่น้อง
โอ้ยติดติดติด
นั่นละเอาเป็นตารางกัน
นั่นได้นั่นแหละ
ไม่ป้ามาที่ละ
ไม่ดอก โอ้ยติดเนาะ
พวกเขาหลอกเลย
ง่ายง่ายง่ายนั่นลง ง่ายนั่นลง
ผมลง
ให้มันใหม่ใบพร้าวฮะ
นี่ไว้หรอปะ
มันตูดมันตูด
โอ้ยว่าท่านกินเลยพี่น้องเอ้ยเห็ดแนวนี้
โอ้ยมีไว้แล้ว
บ่ท่านกินบ่ท่านกินพี่น้องแนวนี้ โอ้ยตาย
โอ้ยเอามาเอามาบ่ได้หรอกแม่เบิ่งคักเลย
เมื่อได้ลูกด้วย
เรื่องไว้เรื่องแนวนี้พี่น้อง
เอ้ยมันหนีสิดอก
เรียนไทยเรียนติดแล้วอะไร ก็ดีแต่ว่า
เนี่ยบ่เข่าเบื้องพี่เอาเข่าเบื้องพี่ ต่อต่อเข่าเบื้องพี่พี่ไฟ เบื้อง
พัดเครื่องออกเลยเนี่ย
บ่ได้เรื่องเลยพี่น้องเอ้ยงานนี่บ่สำเร็จแล้วงาน
โอ้ยโอ้ย
งานนี่บ่สำเร็จนี่แล้ว
เรียนไปเฉยเหรอ
ห้ามแล่นเด้อ ห้ามแล่นห้ามแล่นพี่น้อง
เตรียม แป๊บนึงก็ปั๊มลงมาเดี๋ยวสิอูดเลย
ปั๊มลงมา
เดี๋ยวเตรียมก่อนเตรียมก่อนเตรียมอุปกรณ์ก่อน กำลังมัดอยู่ กำลังมัดจูดเอา จูดจูดพอแล้วจะมัดหลายขัก
นี่บอกแล้วอย่าหาหอดมือบัง บังบักตดเลยถึงไหน
โอ้ โอ้ห่านห่านแล้วห่านงามแล้วบักต้นเลยพี่น้อง แม่แตกบึนๆอยู่โอ้
สี่งานอะไรแลนลงมาตั้งราง
นี่ห่างมันบักใหญ่จะมันย่อนเนาะบุมี่จะได้เนาะ อ้าว
แม่นยังระวัง ทางทางแลนบ่
โอ้มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วโอ้กำลังห่านอยู่ มาแล้วจ้า
โอ้ยยังเผายากบาดนี่
บอกอย่าเผาห่านมันขาด
อูทาง
ล่มลงมาเลยมาเลย อยู่กำลังจุดด้วยพี่น้อง
เนี่ยครับเบิ้ล
ห่านงามมันล่มมาหันนะตัดต้นเลยมาหัน
เออ
ต้องหาโอ้เผาจูดไว้โผดบ่หาส่งก่อนไหม
ไฟลุกบ่อะไรอยู่
ก็ดีเนาะจูดไอ้เบี้ย
ออกออกมาวางออกมา ออกมาทางนอกพี่วะ
โอ้แห้งแห้งบังคักเลย
ยังไม่กวางเขา
ออกมา ออกมาทางทางนอกพี่ไหมพี่พี่พี่มาทางเบื้องเฮาพี่ นี่ไฟไฟมาเบื้องพี่ไฟ หันมาทางพี่ก่อน โอ้ยจูดแล้วเนาะ
เอาขึ้นสูงก่อนเออ ไปไป เอากินไปเลย
โอ้คนจูดนี่กันเนาะ
วางทางทาง
บ่วางเขาหอดทั้งเลยบ่ต้องจูดแล้วมั้ง
เออ เอาเลยวางเอาเลย
เออ
ทางเลยทางเลยพี่น้องเลยเลยเลย
ยังคือห่วยมัน
จูดจูดไม่บ่
มันใหม่แล้ว
โอ้ยคนจูกับยานคนจูตายเตรียมเตรียมแต่สิแลนอย่างเดียว
เรียนเรียนเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยววางสิสินี่อูดแม่มันก่อนไหม
มันบ่ตอดหรอก
ห่วยอย่าบอกได้หรอครับนี่ อย่าบอกครับนี่
บอกว่าเงี้ยบ่ยาดิบ่ว่าขับเอานะฮะอ่า
แล้วผู้มันบอกแผล
ไปหอดห้างแล้วพี่น้องไปหอดห้างไปหอดห้างแล้ว
แล้วบ่ได้อูดดอกเบิ่งคัก
บ่ทันมาวางแล้วพี่น้อง
วางลบไปวาง
อ๋อบ่ทันแล้วบ่คนเอาแล้วเออ
วางออกก่อนวะ
ตายตายพี่น้อง ไปเจอบ้านเนี่ยนี่
โอ้ผู้อุดกับญาติผู้
อย่าไปจูดนะมันสิคิวมินควนมันหา
เฮ้ยหอม
บอกวางสิเอาอะไรบางหันนี่ โอ้พี่น้องเอ้ยตายเลยเนี่ย
รายการมันมีขวด
ล่น
แล้วว่า ยั่วยังไงเจ้าเขาไฟ
วางเสียมือเขาไปเอาแล้วบางหันนี่เขายังจะไปจูดอยู่ แหน่หมดแล้วเขาไปเอาไปเอาวาง
ไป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 
อันนี้อันนี้อันนี้
จัดการเท่าวาง
หมดทันกินเนาะ
วาง
แม่แม่มันตอมอยู่
มาวางขาไปเอาเลย
มันอันนี้แล้วมันเน่าแล้วมันเน่าแล้วเอาได้
อ้าวไปเอาไปเอาพี่น้องมามามาลุ้นน้ำกัน
อย่าขวางทางมันไม่เอาไม่
เปลี่ยนปักมือ
มาลุ้นมาลุ้น
นั่นแหละตัดงานทางไหนออกซะก่อน
ตัดแล้วตัดแล้วพี่น้องตัดแล้ว โอ้สีแลนแล้วพี่น้องสีแลนแล้ว
จุดไหมจุดไหม
อูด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 ต้องอูดแนวนี่
ญาติในฮันแน่พี่น้องเอ้ยคนเอาเพิงนี่ก็ได้
มัดแน่นพวดบ่ลุก
โอ้ตอดแล้ว ตอดแล้วตอดแล้วพี่น้องตอดแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว โอ้ตะกองตอดเล่นแล้วพี่น้องเล่นแล้วแต่ใจเบิ่งห้างมันพี่น้องเบิ่งห้างเบิ่งห้าง
มีน้ำอยู่อ่ะ
เล่นแล้วเล่นแล้วพี่น้องโอ้เพิ่งไงเพิ่งไง
มีน้ำบ่นั่น
โอ้
มี
เพิ่งไงเพิ่งไงพี่น้อง
มีอยู่แต่
โอ้มีหลายเติบอยู่
แต่น้ำมันบ่บ่ค่อยเต็ม
โอ้ยมันออกเป็นลูกแล้วเนาะ
ตัวตัวหนึ่ง